โอ๊ย จะอะไรนักหนาฮะ เนี่ยเนี่ยแค่บวกเลขแค่เนี้ยมันยากตรงไหน ถ้าแกบวกไม่เป็นอ่ะแกก็ยกมือของแกเนี่ยมันนับ แล้วถ้าไม่พอนะเนี่ยยกตีนแกขึ้นมานับด้วย โง่จริงๆเลยเพราะแกโง่แบบนี้ไงพ่อแม่แกถึงไม่สนใจ เด็กโง่ ค่ะ ฉันก็คิดถึงพี่ เมื่อไหร่จะได้เจอกันน่ะ
คะสอนการบ้านหนูหน่อย
แกก็ทำเองสิ เรื่องแค่เนี้ยทำไม่เป็นโง่ ค่ะ <laughs> รักค่ะ ค่ะ เออ แค่นี้ก่อนนะคะ
พ่อกับแม่กลับมาแล้วค่ะ
เย้พ่อกับแม่กลับมาแล้ว คุณพ่อคุณแม่ทำงานเหนื่อยไหมคะ
โห เหนื่อยมากเลยค่ะลูก
แล้วหนูล่ะ ไปเรียนเป็นไงบ้าง สนุกไหม
สนุกมากๆเลยค่ะ คุณแม่คะช่วยสอนการบ้านหนูหน่อยได้ไหมคะ
อืม น้ำฟ้า วันเนี้ยพ่อกับแม่ไม่ว่าง เดี๋ยวหนูทำเองก่อนนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจ เดี๋ยวให้พี่นาช่วยสอน ดีไหมคะ
ก็ได้ค่ะ
นา เดี๋ยวฝากสอนการบ้านน้องด้วยนะ
ได้ค่ะคุณซี
เออคุณคะ เราไปอาบน้ำกันเถอะค่ะ เดี๋ยวลูกค้าจะรอนาน
อืม
ไปก่อนนะคะลูก
ค่ะ
ทำการบ้านวิชาอะไรอยู่คะ
วิชาศิลปะค่ะ คุณพ่อคะอีกสองวันที่โรงเรียนจะมีงานแสดงค่ะ อืมแล้วหนูจะขึ้นแสดงอะค่ะคุณพ่อว่างไปดูหนูขึ้นแสดงไหมคะ
อีกสองวันเหรอลูก อืม พ่อกับแม่มีงานที่ต่างจังหวัดอ่ะ งั้นเอางี้ไหม ให้วีนาไปดูแทนก่อน โอเคนะคะ
ก็ได้ ค่ะก็ได้ค่ะ
คุณคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปกันเถอะ นา อย่าลืมสอนการบ้านน้องด้วยนะ แล้วก็ให้น้องทานข้าวตรงเวลาด้วยนะ
ได้ค่ะคุณซี
น้ำฟ้า เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปก่อนนะลูก
ค่ะ
ไปค่ะคุณ
จ้าพี่ ได้สิจ้า
พี่นาคะ ข้อนี้ทำยังไงเหรอคะ
แกก็หัดทำเองสิ ง่ายๆแค่เนี้ยทำไม่ได้หรือไง โง่ จ้าพี่ว่าไงนะจ๊ะ
พี่นา
จ้า
มันคูณยังไงอะคะ
โอ๊ย อะไร
มันบวกลบยังไงอะคะ
แกก็ลองทำไปก่อนสิ ทำไม่ได้อ่ะค่อยมาถาม
ก็มันยากอ่ะ
โอ๊ย
ถ้าหนูทำไม่เป็นหนูไม่ถามพี่นาหรอก
โอ๊ย จ้าพี่ เด็กคนนี้สิคะไม่มีอะไรหรอกค่ะ ซ้อมต่อดีกว่า
น้ำฟ้า
อะไรเหรอคะ
วันนี้พ่อกับแม่ไม่ได้ไปส่งที่โรงเรียนนะ
ทำไมล่ะคะ
พอดีพ่อมีงานด่วนอะ
แต่หนูอยากให้พ่อกับแม่ไปส่ง
น้ำฟ้า พ่อก็บอกแล้วไงพวกเรามีงานด่วน เอางี้เดี๋ยวให้พี่นาไปส่งก่อน ไปค่ะคุณ
อ่ะ
ไม่
นี่ กินกินเข้าไป อย่าเรื่องมากได้ไหม เดี๋ยวก็ไปโรงเรียนสาย
ไม่หนูไม่กิน
อ่ะ นี่ ถ้าแกไม่กินข้าวอ่ะเดี๋ยวถ้าแกไปโรงเรียนอ่ะแกปวดท้องขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวพ่อแม่แกนะจะมาด่าฉันอีก
ปวดท้องก็ดีแล้วพ่อแม่จะได้สนใจหนูบ้าง
นี่ แกใช้สมองส่วนไหนของแกคิดฮะ แกคิดเหรอถ้าแกปวดท้องขึ้นมาแล้วพ่อแม่แกจะมาสนใจแกเขาจะปล่อยให้แกตายละสิ ยิ่งพ่อแม่แกไม่ค่อยมีเวลาอยู่ กินเข้าไป
ไม่
กินเข้าไป เอ๊ะเด็กคนนี้นี่ สมแล้วแหละ ที่พ่อแม่แกไม่สนใจแกก็ดื้อแบบนี้ไง เฮ้ยไม่อยากกินก็ไม่ต้องกิน เหนื่อย ร้อน นี่ ไปเอาน้ำมาให้ฉันกินหน่อยสิ
แต่มันเป็นหน้าที่พี่ไม่ใช่เหรอคะ ทำไมพี่ไม่ไปเอาเองล่ะ
นี่ ฉันบอกให้ไปเอามาก็ไปเอามาสิไม่ใช่ให้แกมาย้อนฉันนะ ไปสิ เออเดี๋ยว แล้วก็หาอะไรมาให้ฉันกินด้วยล่ะ
ค่ะ มาแล้วค่ะ
นี่ นี่แกเดินยังไงของแก
ขอโทษค่ะ
เปียกหมดเลยอะไม่ต้อง ไปทำการบ้านแกเนอะเดี๋ยวพ่อแม่แกกลับมาการบ้านไม่เสร็จอ่ะเดี๋ยวฉันก็โดนด่าอีก ไปสิ
พี่นาวคะสอนหนูทำการบ้านข้อนี้หน่อยค่ะ
โอ๊ย จะอะไรนักหนาฮะ เนี่ยเนี่ยแค่บวกเลขแค่เนี้ยมันยากตรงไหน ถ้าแกบวกไม่เป็นอ่ะแกก็ยกมือของแกเนี่ยมานับ แล้วถ้าไม่พอนะเนี่ยยกตีนแกขึ้นมานับด้วย โง่จริงๆเลยเพราะแกโง่แบบนี้ไงพ่อแม่แกไม่สนใจ เด็กโง่
หนูจะฟ้องพ่อว่าพี่ว่าหนูโง่
แกจะฟ้องพ่อแกงั้นเหรอแกกล้าเหรอฮะ หืม หืม หืมหืม หืมนี่เนี่ย นี่ ทำไมแกยังไม่หลับอีกฮะ
ก็หนูไม่ง่วงอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่จะแกจะนอนไม่นอนฮะแกจะนอนไม่นอน ถ้าแกไม่นอนนะฉันจะเอายานอนหลับให้แกกินเอาไหม
ไม่
เออไม่กินก็รีบๆนอน อืม แกห้ามลืมตามานะงั้นแกโดน
คุณคะ ลูกคงหลับไปแล้วอะค่ะ ฉันว่าเราอย่ากวนลูกกันเลยดีกว่านะคะ ไปอาบน้ำดีกว่า เหนื่อยมาทั้งวันแล้ว
อืม
ไปค่ะ
คุณพ่อคะคุณแม่คะ
อ้าว แม่นึกว่าหนูหลับไปแล้วซะอีก
คุณพ่อคะคุณแม่คะ หนูมีเรื่องอยากจะถามค่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะลูก
คุณพ่อคุณแม่ทำงานเหนื่อยไหมคะและได้เงินเดือนเยอะไหมคะ
ก็ต้องเยอะสิลูก พ่อกับแม่ทำงานเก็บเงินเพื่อให้หนูเรียนสูงๆไง
ใช่จ้ะ แล้วเวลาลูกอยากได้อะไรอ่ะ พ่อกับแม่ก็จะซื้อให้
ถ้างั้น เงินของหนูอาจจะไม่มากแต่ว่าหนูขอซื้อ เวลาพ่อกับแม่หนึ่งวันได้ไหมคะ พาหนูไปเที่ยวสอนการบ้านหนูพาหนูเข้านอน แม่หนูเจ็บ
หนูเป็นอะไรอะคะ แล้วนี่รอยอะไรอะเต็มไปหมดเลย คุณดูนี่สิ
ไหน นี่มันรอยอะไรอ่ะ นี่มันรอยช้ำอะไรอ่ะ หนูไปทำอะไรมาลูก
หกล้มที่โรงเรียนค่ะ
หกล้มเหรอ ทำไมพ่อไม่เห็นรู้เรื่องนี้เลยอ่ะ
นั่นสิ ไม่ว่ามันไม่ใช่ละ จริงไหมคุณ
อืม พ่อขอโทษนะลูก ที่พ่อกับแม่ไม่มีเวลาให้ลูกเลย ทำให้ลูกต้องมาเจอเรื่องแย่ๆแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะ
แต่หลังจากเนี้ย พ่อกับแม่สัญญานะ ว่าจะมีเวลาให้หนูมากขึ้น ดีไหม
เย้ เย้
ถ้าอย่างนั้นวันเนี้ยเราไปเที่ยวกันไหม คุณคิดว่าไงคะ
อืม
ดี
งั้นสวนสนุกดีไหม
ไปค่ะ เย้
อุ้ย วันนี้คุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายไม่ไปทำงานเหรอคะ
เออ มาก็ดีเลย ฉันมีเรื่องจะคุยกับเธอพอดีเลยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอคะคุณผู้ชาย
อ่ะ
เออ เออ
นี่เธอคงไม่รู้สินะ ว่าบ้านฉันน่ะมีกล้องวงจรปิด แล้วที่รอยช้ำบนตัวลูกฉันเนี่ย ก็เป็นฝีมือเธอใช่ไหม นี่เธอทำแบบนี้กับลูกฉันได้ยังไงอะฮะ
เออคุณผู้หญิงคะคุณผู้ชาย ดิฉันไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ดิฉันขอโทษนะคะ ยกโทษให้ฉันด้วยนะคะ
คุณคะ แจ้งตำรวจเลยค่ะ
ไม่นะคะคุณผู้หญิง ไม่นะคะ
นี่ ไม่ได้ ฉันตัดสินใจแล้ว
ไม่นะคะคุณผู้หญิง ดิฉันขอโทษนะคะ นะคะคุณผู้ชาย นะคะ นะคะ
ไม่ ฉันตัดสินใจแล้ว
แล้ว แล้วต่อไปใครจะดูแลคุณหนูล่ะคะ
เรื่องนั้นน่ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เดี๋ยวฉันกับแม็กอ่ะ จะแบ่งเวลาดูแลลูกเอง คุณคะ ไปกันเถอะค่ะ
คุณผู้หญิงคะ คุณผู้หญิง